คริสต์มาสใกล้เข้ามา ช่วงนี้หน้าเว็บเกมอินดี้ก็จะเริ่มเต็มไปด้วยเกมสยองขวัญเกี่ยวกับซานต้า ได้เวลาที่เราจะมาฉลองวันคริสต์มาส ด้วยความหลอนกัน สำหรับเกมแรกของเรา Santa Presents กดเข้ามาในเกมแล้วแห้งมาก เปลี่ยนเกมทันไหมเนี่ย ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผม และมาดูกันว่าซานต้าให้ของขวัญอะไรกับผมกันแน่ เย้ อุ้ยอุ้ยมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้อะไรเนี่ย ครอบครัวผมเหรอจำหน้าไม่เห็นได้ ปึ๊บโอ้ยประตูกระแทกหน้า ว้าว เป็นไงผมจัดคริสต์มาสในบ้านคนเดียวแบบเงาเงา มีของขวัญใต้ต้นไม้ด้วย เย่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 แล้วทำอะไรดีล่ะเนี่ย สำรวจบ้านแล้วกันนะครับ โอเคเราออกนอกบ้านไม่ได้ โอ้สมกับเป็นประเทศไทยหิมะตกด้วย ว้าว โอ้อะไรใต้เตียงเอ๊ะ <laughs> โอ้ยคุณต้องล้อผมเล่นแน่ๆทำไมมีของแบบนี้ใต้เตียง เอ้ยนี่ไงเรากด Q เพื่อเปิด list ได้ เตรียมของขวัญให้ซานต้าเราต้องเอาคุกกี้วางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสอย่างนี้นี่เองนะครับปึ๊บ เฮ้ย เอ้ยวางเรียบร้อยซานต้าต้องอยากกินคุกกี้ของผมแน่ๆเลย หาดาวมาแขวนบนต้นคริสต์มาสเย้ ไหนดูซิในกล่องมีไหม เอาไม่มีเอากบไปแขวนแทนได้ไหมเนี่ย กบมันหน้าตาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ เอ๊ะมีคนมาอย่างนั้นเหรอสวัสดีครับ ผมเฮ้ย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 อะไร เอ๊ะ อะ เอาเกิดอะไรขึ้นทำไมผมเอ๊ะ เอาใหม่สิทำไมเมื่อกี้ตาย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันของขวัญจากซานต้าหรือเปล่าซานต้า แอบหลังประตูไหม ไม่มีนะครับโอ้โอ อันนี้ ไหนแกะดูซิโอ้มีดาว เอ้ยเขาต้องอยากให้เราไปตกแต่งต้นคริสต์มาสแน่ๆเลย เดี๋ยว อันนี้รอยเท้าใครอ่ะ เฮ้ย โอ้โอ มันร่วงมาจากในห้องน้ำเหรอ โอ้โหซานต้ามาเซอร์ไพรส์ ซานต้าหรือผีก่อนเอาดีๆ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย เฮ้ย ใครกดกิ่งประตูก็เปิดไว้เดี๋ยวก่อนคุณ แอบในห้องนอนผมหรือเปล่า ไม่มีหลังประตูก็ไม่มี โอ้ ซานต้าแน่นะซานต้าทำไมอยากกินคุกกี้ขนาดนั้นน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ โอ้แล้วเกมจบแบบ แค่นี้เลยนะแบบหลอนๆ คือเกมนี้จบแล้วแต่อย่าเพิ่งไปไหน ผมยังมีอีกเกมมาเล่นให้ดู เกมนี้มีชื่อว่า Slay Bells เป็นเกมที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีตั้งแต่ปีก่อนเราต้องเอาชีวิตรอดจากซานต้าฆาตกร คริสต์มาสอีฟทั้งทีแต่ฉันยังต้องมาแก้ผ้าหาเงินอยู่ในเมืองห่วยๆแบบนี้ ฮ่าฉันรีบเอาของขวัญไปส่งให้บิลลี่ดีกว่าก่อนที่มันจะดึกไปมากกว่านี้ ฉันสงสัยจังว่าเขาจะจำฉันได้ไหมหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนแล้ว ไม่ได้เจอกับเขาเลยตั้งแต่ที่เขาย้ายไปอยู่กับพ่อ ทำไมนะทำไมต้องแย่งเขาไปจากฉันด้วย ฉันคิดถึงเจ้าบิลลี่น้อยของฉันเหลือเกิน บิลลี่น้อย ต้องถามว่าอะไรน้อย โอ้กด F เพื่อเปิดไฟฉายได้นะครับ เกมนี้ดูน่าสนใจและมีอะไรกว่าเกมแรกเยอะ <laughs> กด Q เพื่อดูได้ว่าตอนนี้เราต้องทำอะไรอ๋อเอาของขวัญไปส่งให้บิลลี่นะครับ มีคนนั่งอยู่ข้างทางด้วยน่าจะหนาวอยู่นะ สวัสดีค่ะโอ้ ผมต้องรีบพันนี้ก่อนคลิปจะบิน ดูท่าทางน่าจะเป็นเมืองที่มีคนยากไร้คนจนอะไรแบบนั้นเยอะนะครับและตรงนี้ มีโอ้มีชุดเขียวอีกคนนึงขอบคุณภาพพิกเซลที่เซ็นเซอร์ให้ สงสัยจังว่าเราวิ่งไปชนรถได้ไหมสวัสดีค่ะ <laughs> คุณทะลุกันอย่างนี้เลยเหรอโอเค เขาบอกให้เราไปที่จุดสีเหลืองบน minimap ซึ่งผมมองไม่เห็นเลยไหนว่า อยู่ข้างในนี้หรือเปล่า มีตุ๊กตาหิมะด้วย เย้ jumpscare แมวอย่างนั้นเหรอ นี่ไงบ้านหลังนี้ เอาล่ะฉันจะทิ้งของขวัญไว้แบบนี้ฉันไม่รู้ว่าเขาอยากจะเจอหน้าฉันหรือเปล่า คือจากบทพูดเนี่ยแซลลี่น่าจะเป็นผู้หญิงขายบริการนะครับก็เลยอาจจะไม่กล้าสู้หน้าครอบครัวของหนุ่มที่ชอบอะไรแบบนี้ไหม ฉันรีบกลับบ้านก่อนที่มันจะมืดดีกว่าไม่อยากอยู่ข้างนอกหลังเที่ยงคืนหรอกนะ Merry Christmas นะบิลลี่ โอ้ของขวัญกล่องเบอร์เริ่มหวังว่าบิลลี่จะชอบ เอาล่ะ กลับบ้านกัน ว่าแต่ต้องกลับทางไหนก็ไม่แน่ใจนะครับ เกมมี stamina ด้วยนะเราวิ่งได้จำกัด แล้วมันก็ใหญ่มากเป็น Open World หวัดดีคุณมนุษย์หิมะคุณจะไม่เดินตามฉันมาใช่ไหม <laughs> เรื่องคือตอนนี้ผมหลงทางไม่รู้ว่าเราต้องไปทางไหน เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนจะเกิดเหตุบางอย่างในทางที่เราต้องไปพอดี เฮ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันคงกลับบ้านทางนี้ไม่ได้งั้นคงต้องไปใช้อุโมงค์ใต้ดินแทน อย่าบอกนะว่าซานต้าเมาแล้วขับตำรวจเลยมาตั้งด่านจับแบบนี้ อ๋อนี่เราต้องไปทางนี้โอเค นะครับทางใต้ดิน ไปเลย โอ้บรรยากาศแล้วผมกลับทันไหมเนี่ยไม่ได้ค่ะหนูต้องไปต่อ โอ้ว้าว ทัสตี้เบอร์เกอร์ หิวเลยทีนี้ วุบ The Cat and Mouse Experiment คือ มีป้าย Merry Christmas เย้ เอาจริงหลายคนที่ติดตามผมมาน่าจะรู้นะครับผมชอบคริส <laughs> ผมชอบคริสต์มาสมากโอ๊ยแล้วจังหวะพูดคือแบบโอ้ ฮะนี่เขาถูกเชือดแบบสยองมากไอ้บ้าแบบไหนที่ทำแบบนี้กันนะ ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนที่ไอ้บ้านั้นจะโผล่มาโอ้ออกทางเก่าเถอะได้โปรดเพื่อความปลอดภัยผมวิ่งแล้วปั๊บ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 นั่นไงประตูตรงหน้าแต่สังหรณ์ใจว่ามันล็อก คุณต้องรอผมเล่นแน่ๆอีกแล้วเหรอ น้องน้องมีโทรศัพท์ไหมครับโทรเรียกคนอื่นได้ไหมได้โปรดโทรเรียกบิลลี่ก็ได้บิลลี่มารับหนูหน่อย น่าจะต้องเข้าไปในนี้ และ มีแผนที่ด้วย แล้วทำไมตำรวจไม่ปิดที่นี่อุ้ย มันมีต่อยด้วยอ่ะ โอ้ยน้องพร้อมซัดแล้วเหรอเฮ้ยได้ดิน้องพร้อมพี่ก็พร้อม อุ้ย นี่คุณจะให้ผมสู้กับซานต้าจริงๆเหรอผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ กินที่ไป ทางนี้มีทางออกไหมไม่มีทางตันเฮ้ยนี่ออกได้ออกได้ออกได้ เย่ มันไม่ตามมา เฮ้ยทำไมทางออกมันปิดเหมือนกันเลยหรือเปล่าเฮ้ยได้ออกได้ฉันต้องมีโคบาในการเปิดประตูบ้านนี่ ผมว่าซานต้ามันน่าจะเดินเป็นสคริปต์อยู่แถวตรงกลางนะครับเราต้อง รอจังหวะที่มันหันหลังแล้วเดินไป น่าจะได้ โอเคเฮ้ยนั่นซานต้า มันไม่เห็นเราหรอกโอเค ผมจะเดินตามหลังมันไป ไม่มีทางที่มันจะเห็นผมเชื่อ อุ้ย มันมีหยุดนิดนึงด้วยว่ะมีจังหวะกระตุก อุ้ย อุ้ยล่วงเอา <laughs> ล่วงแล้วขึ้นไม่ได้ด้วย แย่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 อยู่แย่อยู่ โอเคมันมีทางไปข้างนอกด้วยนะครับโอ้โห เกมมัน Open World ผมไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนดี แต่มาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ห้องน้ำ มีของใช้ได้ไหม โอ้โหส้วมสะอาดสะอาดกว่าท่วมประเทศไทยเยอะแต่ไม่มีของเลยนี่คือปัญหา ไปแล้ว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  โอเคเราผ่านไปได้ไปทางไหนดีวะทางนี้ทางนี้ ปึ๊บ โอ้โห เซอร์ไพรส์ นี่เขาฆ่าตำรวจด้วยเหรอเนี่ยไอ้ปีศาจนั่น อ่ะโฮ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  Merry Christmas ตำรวจไม่มีปืนเหรอจะว่าไป ไม่มีนะครับมีแต่หมวก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวเสียวโอเคมันไปแล้วมันไม่เห็นเรา ผมต้องไปหาของที่ใช้ได้มันอยู่ตรงไหนวะ อาจจะต้องลงไปตามทางใต้ดินนะครับ ทางนี้ นี่มีห้องอยู่ โอเค ตรงนี้ไปไหนโอ้ยิ่งไปยิ่งเจอยิ่งกว่าเดิมถ้าล้ำลึกนะเรานะ คุณตำรวจ บาดแผลของเขาดูร้ายแรงมากถึงเขาจะไม่ตายจากบาดแผลเนี่ยก็คงจะเสียเลือดตาย อ๋อ ไม่ตามมานะ มีอะไรใช้ได้บ้างไหมเนี่ย ของ ผมไม่เห็นไอเทมที่เก็บได้เลยนะครับโอ้เกมมันโล่งมากอะใจร้ายสุดๆ crowbar เราอยู่ไหนนะ ไอ้นี่ crowbar เย้ คุณต้องรอผมเล่นแน่ๆมันมาเหรอ เฮ้ย อุ้ยมาจริงด้วย โอ้ no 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 วิ่งสวนวิ่งสวนวิ่งสวนไปแล้ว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  ไม่เอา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 ไม่ดีโอเคขอบคุณ โอ้เมื่อกี้มีสิทธิ์หลงทางสูงมากเลยนะครับโชคดีที่ผมแบบจำทางกลับได้โอ้แต่เกมนี้มันนะครับผมรู้สึกกลัวจริง ประตูประตูประตูเอ้ย เอ้ยเพส <laughs> อ๋อก็กด E ฟาดเอาก็ไม่ได้นะ ปิดเลยได้ไหม โถ่เอ้ย ไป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  เย้ รอดแล้วเย้ กลับบ้านกันเถอะ ออกมาข้างนอกรู้สึกอ้าวมันเหมือนที่เดิมเลยเริ่มแปลกๆเอ๊ะ แล้วทำไมตำรวจปิดทุกที่เลยไม่เห็นใจประชาชนอย่างหนูบ้างอยู่ๆเมืองก็ดูเงียบขึ้นมาแฮะ สงสัยจังว่าทุกคนหายไปไหนหมด ตำรวจก็หายเหรอ โอ้ยนี่มีซอกให้เข้า โอเค น้องมนุษย์หิมะมาช่วยพี่ทีพี่เจอซานต้าโรคจิต ฮะ เขาวงกตด้วยผมไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนตอนนี้เอาแล้ว มองไรก็ไม่เห็น ทางออกใช่ไหมใช่ไหม แล้วทำไมต้องมาล็อกประตูรั้วแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อ่านไม่ทันโอ้คุณซานต้าอุ้ย โอ้โหแล้วตอนอ่านบทพูดมันไม่พอสให้ด้วยเหรอ เกม อย่างเลวอย่างเปรต แสดงว่าผมอาจจะต้องหากุญแจหรือว่าอะไรก่อนนะครับออกไปตอนนี้ก็น่าจะ ไม่ work โอเคเอาตรงนี้ทางตันแย่ละ น้องพอจะเห็นกุญแจพี่บ้างไหม เฮ้ย มีจุดสีน้ำเงินตรงนี้ ได้ขวานมา <laughs> มันให้ความรู้สึกว่าเกมน่าจะให้เราสู้กับซานต้าได้นะครับ แต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าเราจะฟาดกี่ทีตาย แต่เราโดนฟาด2ทีเท่านั้น เฮ้ยซานต้าไม่อยู่ จังหวะนี้รีบไป เฮ้ย หนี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  โอ้โอ้ อันนี้บ้านเราหรือเปล่า เอ๊ะโอ้ยนั่น โอเค ปึ๊บ ทำไมมีประกาศติด ประกาศไล่ออกเพราะว่าฉันจ่ายค่าห้องช้าไป 2-3 วัน เขาเปลี่ยนกุญแจล็อกประตูไปแล้วด้วยฉันใช้กุญแจไขไปไม่ได้ไม่ ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนที่ซานต้าจะเจอฉัน ฉันคงจะต้องวิ่งไปตามทางรถไฟ โอ้โอ้ ทางรถไฟ ข้างบนเหรอ โอเคโอเค เสียวเสียว เกมมันให้ความรู้สึกเรียวแบบแปลกๆนะครับถึงมันจะเหนือจินตนาการอยู่ที่แบบ มันจะเจอแบบนี้ได้ในชีวิตนะ ยิ่งในประเทศไทยยิ่งไม่เจอแต่ก็เสียวนะครับ โอ้จริงๆวิ่งไปตามรางรถไฟนี่น่ากลัวอยู่นะครับเราไม่โดนได้ไง แบบเสียวรถไฟชนแต่โชคดีคุณตำรวจกั้นทางให้แล้ว และ ผมสังหรณ์ใจว่าสถานีนี้ ใช่ เหมือนกันเลย เอ๊ะ ปืน อ๋อ มีให้เลือกอาวุธเลยว่าเราจะใช้อะไร ใช้ขวานก็ได้นะครับแล้วก็มีปืน ผมอยากลองใช้ขวานสับกับซานต้าดูอยากรู้ว่าจะได้ไหม แต่อาจจะต้องย่องเข้าข้างหลังหรือเปล่าเพราะว่า มันน่าจะแกร่งนะครับ อุ้ยไหนอุ้ยพวนโผล่มาตรงหน้าเลยขาจังหวะย่องเข้าข้างหลังไหมล่ะ เฮ้ยฟาดฟาดนี่แน่จะฟาดไม่โดน โอ้รถเท่านี้ ไม่มีทางที่คุณจะฆ่ามันด้วยขวานได้ ไม่ต้องสงสัยรอบนี้ผมหยิบปืนแล้วของจริง เอ้ยว่าแต่จุดเขียวๆในแมปนี่คืออะไรอะ สมุนไพร ก็เก็บไม่ได้นะครับไม่มีอะไร เอ๊ะโอ้ยมีกระสุนเพิ่ม อ๋อต้องฟาร์มก่อนหรือเปล่า แสดงว่ายิงหมดแม็กน่าจะไม่ตาย <laughs> งั้นเลยเหรอ ได้เวลาแก้แค้นซานต้ากันแล้วมา หนึ่งนัด 2 3 4อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ผมว่าผมยิงแล้วถอยไปเรื่อยๆ ซานต้าไม่มีทางตามผมทันเฮ้ยเฮ้ยตายคุณซานต้า Merry Christmas Merry อุ้ยทุยอ้าวลงไม่เป็นเรียบร้อยเสร็จผมแน่นอน easy เหลือ8นัดเล็งหัวอึ๊บ นี่แน่ ว้าว คุณค่าซานต้า เฮ้ Merry Christmas มันจะ Merry Christmas ได้ยังไงก่อน เอ๊ะ เอาแล้วจบเกมงี้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ยผมว่าเกมสนุกดีนะครับแบบว่าโดยรวมน่ากลัวแล้วก็มีความระทึกแบบเรียวๆอ่ะ ด้วยความที่เกมเขาปล่อยให้เราวิ่งไปไหนมาไหนแบบอิสระเลย แต่แอบน่าเสียดายนิดหน่อยที่มันแบบไม่มี story ถ้ามีการอธิบายซะหน่อยว่าไอ้ฆาตกรโรคจิตที่แต่งตัวเป็นซานต้าที่เป็นใครอ่ะเกมมันจะสมบูรณ์มากๆเลย เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Slay Bells ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจขอบคุณทุกคนที่คอย support มากๆนะครับวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน Merry Christmas ล่วงหน้าครับ